ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูป ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมอีกเช่นเคย ซึ่งรายการนี้ก็มี ได้มาพบกันทุกวันพุธนะ ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์แล้วก็ ถ้ามีผู้สนทนาด้วยก็จะมี มานั่งสนทนากันแต่วันนี้ก็ เป็นผู้เดียวอีกเช่นเคย ก็ ในวันนี้ก็ ล่วงปีใหม่มาแล้ว12 วันแล้วนะฮะก็ดูเร็วๆชีวิตของคนเนี่ยเร็วมากเลย เดี๋ยวก็ล่วงไป1วันนี่ก็จะ ใกล้ค่ำแล้ว เพราะนั้นใน1วันเนี่ย24 ชั่วโมงหรือ12 ชั่วโมงก็ตามเนี่ย ถ้าคนที่มีความทุกข์ก็ดูมันนานแต่คนที่มีความสุข ก็ดูมันใช้เวลาไม่นานนัก เดี๋ยวก็ไปล่วงอีก1เดือนเดือนนี้เดือนมกราคม ล่วงไป 2566 ปีแล้ว นะก็เดี๋ยวก็จะมีปีใหม่อีกเพราะ หลักปีใหม่ปีเก่าก็พูดกันหลายครั้งแล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรใหม่อะไรไม่มีอะไรเก่า เพียงแต่ว่าเราสมมติกันขึ้นว่า เมื่อครบรอบปี365วันหรือ366วันเนี่ย ก็เราถือว่าสิ้นปี แล้วก็ เริ่มนับศักราชใหม่ วันที่1มกราคม ของพ.ศ.นั้นๆจริงๆแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยสังคมไทย ได้พูดถึงเรื่องปีเก่าปีใหม่ก็ใช้ทางจันทรคติ ก็คือเริ่มศักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ก็ประมาณเดือนเมษายน นะ แต่ว่า ในสมัย ประมาณสัก 2488 2484 รัฐบาลก็ได้กำหนดวันขึ้นปีใหม่หรือวัน ปีใหม่ แบบสากลนิยม ก็เริ่มวันที่1มกราคมของทุกปี เพราะฉะนั้นวันคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ย ต้องพิจารณาตนเองให้ดีว่า บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราทำในสิ่งที่มันเป็นผล แก่ตนเองและสังคมอย่างไรหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดในเรื่องของ ภาษาเปรียญธรรม ภาษาเปรียญธรรมเนี่ยก็คือภาษาที่ใช้กันในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นเปรียญ หรือว่าเป็นนักธรรมเนี่ยจะต้องยึด ภาษาที่เป็นภาษาพุทธพจน์ ที่เราเรียกว่า ภาษาบาลี ก็หมายความว่าภาษาที่รักษา พุทธวจนะไว้ได้เนี่ยเราเรียกว่าบาลี นะครับ ภาษาใดที่รักษาไว้ ซึ่งคำสอนดั้งเดิม นะหรือว่าคำที่เป็นพุทธพจน์ไว้ได้ ภาษานั้นเรียกว่าบาลี นะคำพูดเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากออกพรรษามาแล้วเนี่ย ในส่วนพระศาสนาเนี่ยก็จะพูดในแง่ของ การประพฤติปฏิบัติ ที่นิยมพูดกันมาก ก็คือ เป็นที่ชื่นชอบ ของผู้ปฏิบัติและผู้พูดเอง นั่นคือคำสองคำด้วยกัน คำหนึ่งที่เราเรียกว่าธุดงค์ อีกคำหนึ่งเรียกว่าปริวาสนะสองคำนี้ ธุดงค์เนี่ย จริงๆแล้วเราบางคนเนี่ยเห็นว่า แค่เห็นพระแบกกลดเดินทางก็เรียกว่าธุดงค์แล้ว บางทีเห็นพระ นำกลดที่คล้ายๆกับล่ม ซึ่งสามารถจะ ใหญ่หน่อยสามารถจะเข้าไปนอนข้างในได้โดยมีผ้าคลุมรอบๆเนี่ยนะ เราเรียกว่านอนในกลด นะก็กลดในที่นี้ก็คือสถานที่พักอาศัยในเวลาพักผ่อนหลับนอน หรือว่าในเวลาทำกิจซึ่ง กลดนี้ใช้อเนกประสงค์ นะใช้เป็นที่พักผ่อนก็ได้ใช้เป็นที่บำเพ็ญจิตภาวนาก็ได้ เราเรียกว่า ปฏิบัติธุดงค์ จริงๆคำว่าธุดงค์ในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ส่วนเหล่านี้นะส่วนที่เป็นกลดเท่าไรเลย นะแม้แล้วก็ไม่เกี่ยวกับการเดินทางที่ว่าเห็นพระแบก กลดไปในที่ต่างๆ นะหรือพระเอากลดไปปักไว้ ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ย ก็ไม่เรียกว่าธุดงค์ ธุดงค์แปลว่าองค์แห่งการกำจัด ทุตะแปลว่ากำจัด กำจัดอะไรก็คือกำจัดโลภะ ก็คือความอยากได้ โทสะ คือความโกรธความเกรี้ยวกราด ความ หงุดหงิด กระทบกระทั่งแห่งจิตความหงุดหงิดนี้ แล้วก็กำจัดโมหะคือความไม่รู้ความไม่เข้าใจ ไม่ทราบความจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นธุดงค์ต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นถ้าธุดงค์ในลักษณะของการแบกกลด ไปปักกลดในที่ต่างๆเพื่อ หวังจะให้คนศรัทธาเลื่อมใส ให้มีคนเคารพนับถือมากมายและจะนำลาภสักการะ มาถวายอย่างนี้ไม่เรียกว่าธุดงค์ ธุดงค์ในพระพุทธศาสนานี้ ก็คือกำจัดโลภะโทสะโมหะ แต่ในขณะนี้ความไขว้เขวหรือความไม่เข้าใจของคนบางกลุ่ม ซึ่ง บอกว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่พยายามทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนา บางทีเห็นพระห่มผ้า สีย้อมด้วยน้ำฝาดหรือสีที่มัน ไม่เหมือนชาวบ้านว่างั้น เป็นพระประหลาดประหลาด แต่บางทีสีดำสีอะไรไปอย่างนี้ นะครับก็เรียกว่าพระธุดงค์ พระธุดงค์อย่างนี้ เขามองว่าเป็นธุดงค์ที่หาลาภ เพราะในคัมภีร์วิสุทธิมรรคได้กล่าวถึงธุดงค์ ในลักษณะของ การประพฤติปฏิบัติ และในลักษณะของการกระทบเปรียบเปรย เยาะเย้ยคนที่ปฏิบัติ เรียกว่าธุดงค์หาลาภ เพราะนั้นในวิสุทธิมรรคได้พูดไปสองลักษณะ ก็หนึ่ง ลักษณะหนึ่งเราเรียกว่าธุดงค์ก็คือกำจัดกิเลส อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าธุดงค์คือหาลาภ หมายความว่าอะไรหมายความว่า พระภิกษุมีเจตนาเป็นอกุศล ต้องการให้คนอื่นได้มาศรัทธาเลื่อมใส ทำตนให้แปลกประหลาดกว่าคนอื่น นะการมา ปรากฏในสถานที่ต่างๆแล้วก็หวังให้คนศรัทธาเลื่อมใสให้มองว่าตนเองนั้น เป็นผู้เคร่งครัด เป็นผู้ปฏิบัติโดยเคร่งครัด อย่างนี้มีเจตนาหวังให้ได้ลาภสักการะ เราเรียกว่าธุดงค์หาลาภหรือธุดงค์ที่ ทำให้เกิดล่อแหลมต่ออาบัติ ปาราชิกสิกขาบท ก็คือว่าด้วย อุตริมนุสธรรม ทำให้คนอื่นเข้าใจว่า อุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยวดยิ่งของมนุษย์เนี่ย มีในภิกษุรูปนั้น เพราะนั้นถ้าปฏิบัติลักษณะนี้ถือว่าเป็นการเสี่ยงจากความขาดจากความเป็นพระภิกษุ เป็นผู้ไม่มีสังวาสในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นคำว่าธุดงค์นี้ต้องทำความเข้าใจเพราะนั้นธุดงค์ในหลักจริงๆก็คือมีหลัก แม้แต่อยู่ในวัดก็สามารถปฏิบัติได้เช่น ภิกษุ นุ่งห่มผ้าบังสุกุล เป็นวัดหรือเป็นปกติ คำว่าผ้าบังสุกุลก็คือผ้าที่คลุกฝุ่น ปังสุเนี่ยแปลว่าฝุ่น กุละแปลว่าเปื้อนหรือคลุก หรือเกี่ยวข้องกับฝุ่น แปลว่าผ้าที่พระภิกษุเก็บมาจากกองหยากไย่หยากเยื่อทั้งหลายที่เขาทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วก็นำมาซัก มาตัดมาเย็บมาย้อม ให้เป็นจีวรผืนใดผืนหนึ่ง เพราะนั้นภิกษุใช้ไตรจีวรเป็นปกติเป็นวัดเนี่ย เราถือว่าภิกษุนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัด อันที่สองก็คือเช่นภิกษุ ถือบิณฑบาตเป็นวัตรก็คือไม่รับอาหารจากบุคคลอื่น ที่เขามีศรัทธาเลื่อมใสนำมาถวาย แต่รับอาหารเฉพาะที่ไปรับบิณฑบาตได้มาเท่านั้น แล้วก็ฉันอาหารนั้น รับไปพอประมาณ แล้ววิธีรับอาหารของพระผู้ปฏิบัติธุดงควัตรนี้ จะไม่แบ่งแยกอาหารให้มันเป็น รส ที่เป็นหวานเป็นเค็มเป็นมันแยกจากกัน ก็นำสิ่งเหล่านั้นมาคลุก ในสถานที่หรือในภาชนะ ที่ตั้งไว้นะหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็ฉันในบาตรเรียกว่าฉันในบาตรเป็นวัตร อันที่สามก็คือภิกษุ แม้แต่อยู่ในวัดก็คือฉันอาหารมื้อเดียวเราเรียกว่าเอกาสนิกังคะก็คือถือองค์แห่งการ ฉันบิณฑบาต เวลาเดียว นะบางรูปท่านก็จะฉันอาหารตั้งแต่ ประมาณสัก9 นาฬิกาไปจนตั้งถึงก่อน เที่ยงนะก็คือใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วการฉันอาหารของท่านก็จะเป็นไปในลักษณะของการพิจารณาทุกคำกลืน เพราะว่าในหลักพระวินัยนั้น ภิกษุต้องพิจารณาทุกคำกลืน ไม่ใช่ พิจารณาคำแรกคำเดียวแล้วก็ มีความไม่สำรวม ฉันอาหารไปพูดคุยไป หรือฉันอาหาร ไปก็ ซึ่งอาหารอยู่ในปากก็พูดไปอะไรไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้ไม่ถือว่าธุดงค์ หรือว่าภิกษุ ฉันในอาสนะเดียวเป็นวัตรก็คือนั่งที่เดียวเมื่อลุกจากที่นั่งแล้ว ก็จะไม่ ฉันอีก หรือมีใครมาถวายในภายหลังก็ไม่ฉันอีกในวันนั้น นะอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าภิกษุปฏิบัติธุดงค์ ทีนี้ถ้าธุดงค์นอกวัดล่ะ นอกวัดก็คือภิกษุบิณฑบาตตามตรอกตามซอย ก็ปฏิบัติก็คือ ปฏิบัติเฉพาะตรอกนั้นซอยนั้นจะไม่ข้ามตรอกข้ามซอย จะไม่แสวงหาลาภสักการะ ที่เป็นอาหารทางบิณฑบาตเกินความจำเป็น แล้วก็เรื่องของธุดงควัตรนอกวัด อีกอย่างหนึ่งก็คือการอยู่โคนไม้เป็นวัด การอยู่โคนไม้นั่นหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ย พระภิกษุไม่มีกุฏิไม่มีที่อยู่อาศัยที่เป็นกุฏิที่มุงที่บัง ในลักษณะที่กันแดดกันฝนได้ก็ อาศัย ต้นไม้ใหญ่ๆตามโคนไม้ตามหลืบไม้ นะจะไม่ไป เมื่ออธิษฐานแล้วจะอยู่โคนไม้เป็นวัดก็ปฏิบัติอยู่โคนไม้เป็นวัดเป็นปกติ นะหรือบางรูป ก็จะอธิษฐานว่าอยู่ป่าเป็นวัด อยู่ป่าเป็นวัดเขาเรียกว่าอารัญญิกังคะ ก็คือปฏิบัติโดยการอยู่ป่าคำว่าป่าในที่นี้ ต้องห่างจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโลเมตร นะก็เรียกว่า หรือ25เส้นนะก็คือเส้นก็20วานะครับ ก็เป็นหนึ่งเส้น เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติธุดงค์ นะแล้วก็เมื่ออยู่ป่าแล้ว ก็จะไม่เข้าบ้าน นะจะไม่เข้าบ้านจะไม่เข้ากุฏิจะไม่เข้าที่มุงที่บัง หรือบางรูปท่านถือธุดงค์ในลักษณะอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นวัด ก็ปรากฏอยู่ในที่โล่งแจ้งจะไม่อยู่ จะไม่เข้าร่มไม้ชายคา ที่ใดที่หนึ่งหรือแม้แต่ที่บังแดด ที่มันเป็นหลืบเป็นอะไรก็จะไม่อาศัย เรียกว่าอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นวัด นะหรือภิกษุบางรูปท่านถือธุดงควัตร ในลักษณะของการ อยู่เพื่อหาความวิเวกหาความสงบ หา สถานที่ให้เกิดธรรมสังเวช เรียกว่าอยู่ป่าช้าเป็นวัดนะป่าช้าก็คือสมัยก่อนก็จะมีซากศพ ซากอสุภะทั้งหลายซึ่งศพเน่าเปื่อยเป็นเครื่องพิจารณา ว่ามนุษย์ทั้งหลายเกิดมา เจ็บตายไปก็ไม่ก็เหมือนกับสัตว์ทั่วไป ผลสุดท้ายก็ นอนทับถมแผ่นดิน ไม่สามารถจะ ให้ ใครคนใดคนหนึ่งที่จะให้ สิ่งเหล่านี้ พ้นไปจากการตายได้นะก็ให้พิจารณาเรื่องของสภาพเรียกว่าอสุภกรรมฐานได้ นะหรือข้อสุดท้ายนะจริงๆทั้งหมดมี13ข้อ นะครับก็คือการอยู่ด้วยอิริยาบถ3ก็คือการยืน การเดินการนั่ง จะไม่นอน ก็คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะ อยู่เฉพาะอิริยาบถ3เท่านั้น เมื่อต้องการจะหลับก็นั่งหลับ ใช้วิธีการอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติธุดงค์ นะธุดงค์ไม่ใช่ว่าจะ แบกกดไปในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะไปปรากฏตามชายบ้าน หรือขอบหมู่บ้าน อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่ธุดงค์ธุดงค์ลักษณะนี้เรียกว่าธุดงค์หาลาภ เพราะนั้นจึงทำความเข้าใจว่าคำว่าธุดงค์มีลักษณะอย่างนี้ เมื่อปฏิบัติไปแล้วมันเกิดธรรมสังเวชเกิดความสลดใจ เกิดความเบื่อหน่ายในสังขาร ว่าสังขารนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าจะเป็นพระราชามหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นยาจกเข็นใจอย่างไร ก็ไม่พ้นลักษณะของอนิจจังทุกขังอนัตตา คือความไม่เที่ยงความไม่อยู่ในสภาพเดิมและ ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใคร เพราะฉะนั้นลักษณะของธุดงควัตรหรือการปฏิบัติธุดงค์ ก็มีดัง ความดังนี้นะฮะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันมาก ในขณะนี้แม้แต่ฆราวาสญาติโยมก็จะพูดว่า ไป ถือปริวาสกรรม ได้ยินบ่อยฮะถือปริวาสกรรม ปริวาสเนี่ยแปลว่ากำหนดการอยู่ นะ ทีนี้คำว่าปริวาสกรรมกับปริวาสเนี่ย มีคำอยู่สองคำ ปริวาสมีลักษณะหนึ่งก็คือปริวาสของคนที่เข้ารีต คนหรือโทษคนที่มาจากลัทธิมีความศรัทธาเลื่อมใสใน ศาสนาอื่นมาก่อน แล้วมาขอ นับถือพุทธศาสนาหรือมาขอบวชในพระพุทธศาสนา อย่างนี้ก็เป็นการปฏิบัติปริวาสคืออยู่ลักษณะถือเพศ หรือไม่ถือเพศแต่ว่าให้ปฏิบัติในแนวของพระภิกษุอาจจะนุ่งขาวห่มขาวหรืออะไรก็ได้ฮะให้ปฏิบัติลองปฏิบัติอยู่ประมาณ4เดือน นะครับ4เดือนก็คือให้ลักษณะของการให้มาฝึกลัทธิพระพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนาเนี่ย มีวิถีชีวิตอย่างนี้อยู่อย่างนี้ นะครับอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าปริวาสกรรม ปริวาสกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของพระภิกษุผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ปฏิบัติเพื่อจะออกจากอาบัติสังฆาทิเศษ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะมีกลุ่มคนมีพระภิกษุเป็นผู้นำ แล้วก็จะมีญาติโยมเป็นผู้ตาม ถามว่าไปไหนก็บอกไปอยู่ปริวาส หรือไปปฏิบัติปริวาสกรรม เพราะนั้นทำความเข้าใจว่าปริวาสกรรมเป็นเรื่องของพระภิกษุโดยเฉพาะ แล้วก็ปฏิบัติเพื่อภิกษุออกจากอาบัติสังฆาทิเศษเท่านั้น สังฆาทิเศษก็คืออะไรก็คือภิกษุ เช่นภิกษุ มีความจงใจทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน ภิกษุมีความจงใจจับต้องกายหญิง ไม่ว่าจะทำลักษณะไหนก็ตามหรือยินดีในการที่หญิงจับต้องอย่างนี้นะครับเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ พูดเกี่ยวหญิงก็ไม่ได้การว่าความว่าพูดเกี่ยวหญิงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า พูด อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เข้าใจแต่ว่าหมายถึงพูดพาดพิงถึงทวารหนักทวารเบา พูดถึงอวัยวะเพศที่ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีอย่างนี้ เราเรียกว่าภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษมันมีเยอะ อาบัติสังฆาทิเศษมีจนกระทั่งถึงภิกษุ ทำให้ภิกษุแตกแยกกันนะเมื่อสงฆ์สวดประกาศแล้ว ไม่สามารถจะแก้ไข ไม่สามารถจะปรับปรุงตนเองได้อย่างนี้ก็สงฆ์ก็ประกาศให้เป็นอาบัติสังฆาทิเศษเพราะนั้นภิกษุเหล่านี้จะต้องอยู่ปริวาสกรรม ปริวาสกรรมคืออะไรก็คือการกำหนดเขตที่อยู่ เพราะนั้นคนพระภิกษุที่อยู่ปริวาสกรรมนั้น ก็ต้องงดเว้นแม้แต่เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายก็ไม่ยินดีในการลุกรับในการกราบไหว้ นะ ใครไปพระภิกษุรูปใด มาพบมาหาก็ต้องบอกว่าในขณะนี้กำลังประพฤติปริวาสกรรม ต้องแจ้งให้ทราบถ้าหากว่าทำไม่รู้ไม่ชี้ ทำให้เขา หลงเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนี้ ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติ ต้องเริ่มใหม่นะเริ่มจากการประพฤติใหม่ นับหนึ่งใหม่ถ้าเขาเรียกว่า ต้องประพฤติมานัตมานัตแปลว่านับราตรีได้6ราตรีก่อนนะครับและถ้าหากว่ามีการปกปิด กี่วัน ก็สามารถจะใช้ยาประพฤติย้อนหลังเพื่อประพฤติให้ครบตามจำนวนนั้น ถ้าประพฤติเสียหายหรือว่ากรรมล่วงเสียในระหว่างเนี่ยไม่สามารถจะทำอะไรได้หรือไม่ก็บางทีก็ไปล่วงละเมิดสิกขาบทอื่นอีกก็ให้นับหนึ่งใหม่นะแล้วปกปิดไว้เท่าไหร่ก็ประพฤติ เช่นว่า ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้ว นะปกปิดไว้โดยไม่ได้บอกกล่าวแก่สงฆ์ให้สงฆ์ทราบเพื่อสงฆ์จะได้กำหนดทำกิจกรรมหรือสังฆกรรมให้พ้นจากอาบัติได้นะ ปกปิดไว้7วันก็ต้องประพฤติชดเชย7วัน นะปกปิดไว้15วันก็ต้องประพฤติ ชดเชย15วันหรือว่าถ้าจำไม่ได้ก็จะเป็นการประมวลว่า โดยประมาณแล้วกี่วันนะประพฤติล่วงละเมิดโดยปกปิดไว้กี่วันก็จะนำสิ่งเหล่านั้นมาชดเชยด้วย นะอย่างนี้นะครับเมื่อ ประพฤติมานัตครบแล้วเนี่ยก็ต้องกำหนดด้วยปริวาสอย่างที่บอกเมื่อปฏิบัติให้ครบแล้ว นะครับก็คือเท่ากับภิกษุธรรมดาสามัญ นะครับแม้แต่ภิกษุ รูปนั้นจะมีพรรษา เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็ตามเมื่อประพฤติออกจากอาบัติสังฆาทิเศษ ก็ต้องไม่มีภิกษุสามเณรอื่นมาคอยรับใช้ ต้องช่วยตัวเองทุกเรื่องทำทุกอย่าง นะครับทำให้ครบในกระบวนการนั้น อย่างนี้เรียกว่าประพฤติปริวาสกรรมนะครับการจะออกปริวาสกรรมได้ก็คือต้องให้สงฆ์อย่างน้อย20 รูป21 รูปทั้งผู้สวดประกาศด้วย นะประมาณนี้นะครับมาทำพิธีสวดเพื่อให้ออกจากอาบัติสังฆาทิเศษอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าญาติโยมทั้งหลายก็บอกปริวาสกรรมกับเขาด้วย นะอย่างที่บอกก็คือเมื่อปริวาสกรรมนั้น ก็ต้องมีขอบเขตนะมีเวลา แล้วก็มีวิธีการที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำสองคำนี้ก็คือธุดงควัตรก็ดี หรือว่าปริวาสกรรมก็ดีนี่เป็นภาษาของปริยัติธรรมนะไม่ว่าจะเป็นปริยัตินักธรรมต้องรู้อย่างนี้จริงๆคำว่า ประพฤติออกจากอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยอยู่ในหลักสูตรการศึกษาปริยัติธรรม นะแผนกธรรมนักธรรมชั้นตรีก็กำหนดไว้แล้ว แต่ว่าจะให้ดูรายละเอียดเรื่องของกรรมการปริวาสกรรมก็ต้องไปดูในหลักสูตรนักธรรมและนักธรรมชั้นเอกนะครับแล้วก็ในเรื่องของธุดงควัตรนะครับอยู่ในหลักสูตร การศึกษานักธรรมชั้นโทของพระภิกษุ ตอนนี้เป็นเรื่องของคณะสงฆ์จะต้องทำความเข้าใจในเรื่องการปฏิบัติธุดงควัตรให้ชัดเจนมิฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะธุดงค์หาลาภนะไม่ใช่ธุดงค์แห่งการกำจัด นะก็ขอฝากไว้ว่า เมื่อจะปฏิบัติสิ่งใดแล้วหรือพูดสิ่งใดแล้วก็ต้องให้สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นคำว่าโลภะ โลภะหรือลาภะเนี่ยมันคำที่ใกล้เคียงกัน นะโลภะแปลว่าความอยากได้ อยากได้คนอื่นของคนอื่นมาเป็นของตนส่วนลาภะนั้นแปลว่าวัตถุที่ได้เป็นลาภนะลาภจริงๆความหมายก็คือถ้านักเรียนบาลีซึ่งเรียนพื้นฐานของบาลีจะเข้าใจพื้นฐานของรากศัพท์เหล่านี้เช่นว่าลาภะเนี่ยมาจากละภะธาตุละภะแปลว่าความได้นะความต้องการความได้ปกตินี่แหละนะฮะแต่เมื่อไปประกอบด้วยศัพท์ก็เป็นลาภะเสีย โลภะก็เหมือนกันโลภะมาจากคำว่าลุธาตุแปลว่ากำจัด หรือว่าแปลว่าทำลายนะทำแปลว่าทำลายความดีทั้งหลายนะครับก็คือถ้าใส่ปัจจัยเข้าไปก็เป็นเอาอุเป็นโอนะเป็นลุ ลุเป็นโอเป็นโลนะส่วนพระก็ยังเหมือนเดิมนะละพระโลภะ นะพระก็มาจากคำณพระปัจจัยนะในลักษณะของนักเรียนบาลีโดยเฉพาะนักเรียนไวยากรณ์เนี่ยจะเข้าใจนะในลักษณะของรูปศัพท์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพื้นฐานของภาษาเปรียญธรรมเนี่ยก็คือพื้นฐานจากธรรมะและบาลีเป็นสำคัญวันนี้นะรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรม ก็ใช้เวลาพอสมควรนะก็จะเก็บคำเล็กๆน้อยๆนะจริงๆยังมีคำอีกเยอะแยะที่จะต้องนำมาพูดกันนะครับก็ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งที่ท่านเคารพนับถือตลอดถึงความดีที่ท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมั่นคงในพระพุทธศาสนา ประสบแต่ความสวัสดีตลอดปีพุทธศักราช 2566 และตลอดไปขอบคุณครับ